สวัสดีที่รักอ่ะคนสวยมาแล้วค่ะนะคะ มีคนถามว่าคนสวยหายไปไหนนะคะ คนสวยหายไปคำนวณสูตรสามตัวมาค่ะนะคะพี่จ๋านะคะวันนี้เป็นสูตรสามตัวค่ะที่รักค่ะสองตัวยังไม่ตัดให้นะคะกลัวว่ามันชีอ้าวก่อนนะคะสวัสดีค่ะที่รักค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนทุกท่านนะคะขณะนี้เพจของเราได้ถูกปิดกั้นการมองเห็นอย่างหนักเลยฝากรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์และแบ่งปันให้กับแฟนเพจของเราคนที่ไม่แจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีจ้าที่รักค่ะสามตัวพร้อมสามสี่ <laughs> นะ สามตัวมาแล้วนะคะ วันนี้สามมานะคะ สามมานะสวัสดีค่ะภาพเสียงชัดเจนไหมจ๊ะที่รักค่ะคิดถึงอาจารย์เข้ไหมคะ อ่าสินค้าของพี่ๆแพ็ควันนี้วันสุดท้ายนะคะ อ่าสินค้าที่พวกเราได้โปรโมชั่นพิเศษกันไปสองวันสองคืนซ้อน เห็นน้องแอดมินบอกว่าเห็นน้องแอดมินกับน้องห้องแพ็คบอกว่าโอ้โหอาจารย์ สบู่ออกปะล่ำปะเหลือ <laughs> สบู่ออกโปรดเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้นะคะเพจถูกปิดกั้นการมองเห็นอย่างหนักเลยแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์เคก็จะลองสู้ในในเพจนี้ดูสักประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งดูว่าอาจารย์เคจะตีตื้นในเรื่องของคนเข้ามาได้เหมือนเดิมไหมถ้าได้เหมือนเดิมอาจารย์เคจะไม่พาพี่ๆอพยพนะคะ <laughs> แต่ว่าเราตั้งเพจใหม่ไว้สำรองเรียบร้อยแล้วค่ะไม่แน่หลายคนหลายท่านอาจอาจจะได้แล้วเพราะอาจารย์ชัดแตะแท็กไว้นี่ที่หน้า แตะไว้ที่หน้าเพจหลักของเราใช่ไหมคะอาจารย์จ๋า จ้ะนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หวยมาแล้วขยับเข้ามาพ่อแม่พี่น้องขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะนะภาพเสียงชัดเจนอยู่ปะค่ะนะคะรายงานสถานการณ์นิดนึงค่ะว่า อยู่จงชมจังหวัดอะไรภาพเสียงยังชัดเจนไหมวันนี้มาสามนะมาสูตรสามตัวนะคะ เมื่องวดที่แล้วสูตรสามตัว สูตรสามตัวเด่นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่นะคะให้ ศูนย์ เก้าหก เอ้ยให้ให้หก ให้เก้าหกศูนย์ อ๋อเดี๋ยวค่อยดูก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยจะพูดกับแฟนเพจผิดนะคะให้หกเก้าศูนย์ นะคะแฟนเพจบอกเสียดายนะอาจารย์ ทำไมไม่เป็น นะคะหกเก้าหนึ่งก็ยังดีที่ได้โบ๊ทบ้างนะคะวันนี้ไปคำนวณมาเป็นสูตรสามตัวสุดปังนะคะพี่ยุพารัตน์บอกเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลเกือบไม่ทันโอ้โห ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมขนาดไปธุระที่ไหนมาก็ยังคิดถึงกันอยู่เสมอเลยนะคะวันนี้มาสามตัวนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆของเรามาใกล้เคียงพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะวันนี้เชกเช่นเดียวกันเหมือนเดิม วันนี้หนูให้อีกวันหนึ่งได้ไหมอาจารย์ <laughs> ไหนมีใครอยากได้สินค้าราคาพิเศษบ้าง <laughs> เดี๋ยวเลยอาจารย์ชัดกันนะคะ วันนี้คนดูถึง สองพัน
เราปิดยอดไปแล้วนะอาจารย์
ปิดยอดไปแล้วเราปิดจ็อบไปแล้วเหรอคะ
เราปิดยอดไปแล้ว
แล้วเมื่อวันนั้นปิดจ็อบไป สี่พัน กว่าบ้านค่ะ สี่พันสามร้อย กว่าบ้านค่ะนะคะที่ว่าให้สินค้าเก้าบาทจำได้ไหมที่รักนะคะ วันนี้พี่ๆบอกว่าไม่ให้ปิดจ็อบเหรอคะ จะให้เปิดจ็อบใหม่อีกเหรอคะที่รัก <laughs> เอาจังไดดีเนาะเอาจังไดดีเนาะความหักงะ
ขอคนละไลค์คนละแชร์
คนดูถึง หนึ่งพัน คนขอโทษขออนุญาตค่ะคนดูถึง สองพันห้าร้อย ท่าน วันนี้จะให้สินค้าราคาพิเศษขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะนะคะ สัญญาว่าจะให้นะสัญญาว่าจะให้แต่ยังไม่รู้ว่าจะให้อะไรได้บ้างนะคะ มีคนเรียกร้องพี่ๆเชื่อไหม สบู่วันหนึ่งออก น้องๆแพ็คนะคะที่น้องๆแพ็คนะไม่รวมบินค้างนะ น้องๆแพ็คบอกว่าอุ้ยสบู่นี่เดินหยิบแบบ สามพัน สี่พัน ก้อนอะนะ วันที่น้องแพ็คนะคะไม่รวมวันที่น้องแอดมิน รวบบ้านไว้น้องแอดมินรวบบ้านไว้น่าจะได้ประมาณนับถึงปัจจุบันเนี้ยได้ สี่พันสามร้อย กว่าบ้านค่ะนะคะตอนที่เป็นสินค้าโปรโมชั่นน่ะนะคะก็ยินดีดีใจกับทุกคนทุกท่านที่ได้ถือว่าคนที่ได้คือคนที่โดนนะคะ <laughs> วันนี้ขอให้พวกเราทุกคนนะคะโดนสามตัวกันเลยนะคะนะคะโดนสามตัวกันเลยนะคะได้รับสินค้าแล้วค่ะมีกรอบน้ำพริกดินสอและอีกหลายอย่างขอบพระคุณคุณก้อยค่ะอ๋อหลายคนหลายท่านเริ่มรายงานเข้ามาแล้วเนาะอ่าอาจารย์แค่ใช้บริการของไปรษณีย์เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆสามารถติชมได้นะคะอ่าอาจารย์แค่อาจจะไม่ได้ดูหลังบ้านตอนนี้ดูหลังบ้านไม่ครบทุกคนค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดหน้าบ้านพี่ๆอ่าสามารถนะคะอ่าให้แสดงความคิดเห็นได้ว่าเอ๊ะพี่ไปรษณีย์ดีไหมนะคะส่งไปรษณีย์แล้วพี่ๆได้รับสินค้าเป็นยังไงกันบ้างคะมีขาดตกบกพร่องทางด้านของกล่องแตกกล่องอะไรกันบ้างไหมแต่ อาจารย์แค่เห็นเคลมส่วนน้อยมากๆเลยนะคะ พี่ไปรษณีย์ดูแลค่อนข้างดี เกินในในใจอาจารย์เคให้คะแนนเกินเก้าสิบกว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ จะไม่ค่อยมีสินค้าหายสินค้าแตกเสียหายแล้วก็แพ็คกล่องใหม่แล้วก็ ลูกค้าเปิดมาแล้วแอะอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะบอกเลขเด่น วันนี้จะบอกเลขเด่นแล้วนะคะ สูตรเด่น เด่นนี่ ตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ สูตรเลขเด่นไม่เข้าแค่สามงวด พูดกันง่ายๆว่าหนึ่งปีมียี่สิบสี่งวดเนาะยี่สิบสี่งวดแล้วนี่ก็ปามาครึ่งปีและปีครึ่งอ่ะปีครึ่งสูตรเด่นผิดแค่สามงวดขอบพระคุณอาจารย์ชัดมากๆค่ะ
เอ่อมี
สูตรเด่นปีครึ่งผิดสามงวดค่ะอาจารย์
อันนี้คนละ
คนละเพจกันนะคะได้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  นะคะอ่าดีมากเลยดีค่ะไม่แตกนะคะ แต่เขาเคลม เราเราให้คำสัญญากันไว้อย่างนี้ค่ะว่า กับพี่ไปรษณีย์นะบอกว่า ถ้าสินค้าของลูกค้าแตก ไม่ต้องเปลี่ยนกล่องให้แล้วส่งไปทั้งแตกๆอย่างนั้นให้บอกตั้งแต่แรกเลยว่าแตก อย่าให้ถึงมือลูกค้าแล้วบอกโอ๊ยทำไมข้างในมันคือบานเบอะจังซี่น่ะ <laughs> เพราะท้ายสุดเราก็ต้องเคลมอยู่ดีหมายถึงตัวอาจารย์เคเองนะอาจารย์เคก็ต้องเคลมให้ลูกค้าอยู่อยู่ดีถ้าเกิดว่ากล่องน้ำพริกแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่รักเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เคก็จะบอก พี่ไปรษณีย์คุยกันตั้งแต่แรกว่าไม่ปิดไม่ให้ปิดบังเรื่องนี้พี่ไปรษณีย์น่ารักมากค่อนข้างที่จะแบบถ้าสินค้าตรงไหนมีปัญหาได้รับเบี้ยแก้แล้วค่ะแถมน้ำปะเอ้ยแถมน้ำมันอีกสามขวดนะคะ <laughs> บอกแล้วว่าของที่เนี่ยเขาดีจริงๆเอ่อถ้าเกิดเราบอกว่าของอะไรที่เราแถมหรือแจกไหนไหนไหนใครเป็นบ้านที่ได้น้ำมันแจก ไหนใครได้น้ำมันบอกให้หน่อยค่ะได้น้ำมันค่ะได้น้ำมันพืชนะคะเนี่ยอาจารย์เคก็ ดูอยู่นะน้ำมันพืชอ่ะ พอพอเย็นแล้วบอกให้ได้แล้วนะคะบอกให้ได้แล้วนะคะ อ่ะ
เนี่ย
มะขามมะขาม เน้นให้นะคะเก้าเจ็ดสี่ค่ะ เลขแรกที่คอยเน้นให้เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ และศูนย์แปดห้า เน้นให้คือเก้าเจ็ดสี่และศูนย์แปดห้าค่ะ เน้นให้คือเก้าเจ็ดสี่และศูนย์แปดห้าค่ะ อ่าน่ารักมากอ่ะต่อไปจ้ะ หุย วันนั้นอาจารย์บอกขออนุญาตคะรสชาติหรืออย่างนะ
เอาไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มะขาม
บอกแม่นนะ เอาละ ขอสูตรโบราณโบราณโบราณทั้งสองชุดเลยค่ะ มีมีเป็นหมี่โบราณหมดเลย แต่ว่าต้องพิมพ์รหัสนะที่รักนะ พิมพ์รหัสนะคะ
อ๋ออ๋อคะรถมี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 
มีไหม
มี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 
วันนี้ให้รหัสคะรถนะ วันนี้ให้รหัสคะรถนะคะใครอยากได้
ได้สามร้อยห่อ
ได้แค่สามร้อยห่อเท่านั้นหมดแล้ว ต้องรอคันรถใหม่มานะคะ ต้องรอสั่ง
นี่ก็ต้องต้องไอ้ทีนี้อาจารย์อาจารย์จะหยุดอาจารย์จะหยุดหยุดไลฟ์ราคานี้แล้วก็คือเบรกไปนานเลยนะ
อ่าใช่
ต้องเบรกเลยนะ
ใช่ รับเฉพาะรับตัวแทนเฉพาะชากาแฟหรือเปล่า เดี๋ยวจะจัดให้นะคะ เดี๋ยวจะจัดให้โกดังใหญ่เสร็จก่อนนะคะ และหลายคนหลายท่านใครที่มีอาชีพขายออนไลน์อยู่แล้ว อยากเลือกของอาจารย์เคไปขายนะคะมาหาได้ที่จังหวัดอุทัยนะคะ
ก็มี
มาหาได้ที่จังหวัดอุทัยมาคุยกันได้นะคะ อาจารย์เคให้ราคาส่งค่ะ
ใครอยากเป็นตัวแทน
นะคะ อืม
อ่าขายสินค้าอื่นๆด้วยก็ยินดีเลย
นะคะ ขายสินค้าอื่นๆก็เตรียมบอกน้องแอดมินแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้เขาจดทิ้งไว้ก็ได้ค่ะนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะประกาศหน้าไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะคะ